เพิ่นน่ะเบิ่ง คุณสาพามาเที่ยวก็มาฮอด เพิ่นน่ะห้องอ่ะเลิศสะแมนแตนคือเก่าพี่น้องเอ้ย เบ้าเฮ็ดกาแฟ มาฮอดก็กินกาแฟเลยพุ่นน่ะโบ้ย นี่น่ะเลิศสะแมนแตน อ่างล้างหน้า นี่ก็เป็นเตียง โบ้ย อันนี้เป็นเตียงอันสแปร์ดอกนี่ เลิศสะแมนแตนเตียงสแปร์แต่บ่ได้พาลูกมาเด้ น้องไทยเฮ็ดงาน น้องไทยเฮ็ดงานพี่น้อง ห้องก็กว้างอยู่ ห้องก็กว้างอยู่พี่น้องเอ้ย ห้องกว้าง พุ่นน่ะ <laughs> My sticky rice.
Is that what it is?
Yeah. <laughs> เปิดกล่องเบิ่งดมเบิ่งไอ้หยัง <laughs> ข้าวเหนียวข่อย <laughs> ว่าไม่ข้าวเหนียวดอกอีหยังก็ละเพิ่นเอิ้นอันนั้นแหม่อัน เอ้าเปิดจังไดล่ะ อันขนมเทียนแหมขนมมันขนมไหว้พระจันทร์แหมจ้า เพิ่นเปิดออกมาเห็นนั่น ทะเล มันเลิศบ่ เลิศสะแมนแตนกันยังว่าพี่น้องสุขุสุคนเบิ่งเอา เลิศบ่จ้า เห็นบ่ โอ้เดี๋ยวๆๆมันบ่เห็นบ่ กลัวล่ะกลัวล่ะบ่พ่อใหญ่พามาเที่ยวไหมขับรถเล่นกันขับรถเที่ยวกันบัดนี้มาเบิ่งวิวพี่น้อง เบิ่งวิวทะเลออสเตรเลีย พาพวกเจ้ามาเบิ่งว่ามันคือเมืองไทยเฮาบ่ มันงามค่ะ สวยงามตามท้องเรื่อง อยู่ออสเตรเลียได้นี่บ่แม่นอยู่เมืองไทยได้นี่สิบอกให้ เพิ่นน่ะทางขึ้นทางลงน่ะชันคักบ่ โอ้อยู่ป่าอยู่ดงก็พากันมา สิย่างได้บัดทีนี้ มาเบิ่งทะเลปานบ่เคยเห็นทะเลก็ยังว่าทะเลออสเตรเลีย พี่น้องเอ้ย โอ้ยเบิ่งก้อนหิน นั่นเลือดสมันแต่ง หนีลูกมาเที่ยวว่าซั่นเด้ พุ่นน่ะโอ้ หินไหม ออสเตรเลียได้นี่ทะเลออสเตรเลียได้นี่มาได้ผู้ใดอยากมาเที่ยว ออสเตรเลียมันกว้างมันใหญ่มันหม่องเที่ยวมันหลายพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะเห็นบ่ โอ้วงแขนกล้ามเป็นมัดๆมันน่าจะจับแขนเล่นเบาๆหน้ากระซิบเบียดกายกระแสะไว้วางมือแม่ไว้ตรงหัวเข่า อยากกระซิบเบาๆว่าคืนนี้เหงาใจจังเลยบู๊คือรอแต่ โอ้เลิศสมันจันเลย โอ้ย มันมีแตะก้อนหินแต่ละผู้บ่าว ผู้บ่าวกำลังย่างลงมาพี่น้อง โอ้ทะเลออสเตรเลียพี่น้องเอ้ย มันละเลิศสะแมนแตนพุ่นน่ะโอ้พี่น้องเอ้ยหินแหม หินปานแกะสลักซะมันงามค่ะ พุ่นน่ะ โอ้ทะเลออสเตรเลียบ่มีคนเลยพี่น้อง มีก็มีอยู่3 4 5 6 7 8 9 10คน พุ่นน่ะ Action honey พ่อใหญ่ลงมาบ่ได้พ่อใหญ่ขาบ่ค่อยดีเฒ่าแล้วเบ้ยเลยสะแมนแตนเลย เฒ่าแล้วขาบ่ค่อยดีไง72สิ73แล้วพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่ย่างลงมาจากเขาพุ่นน่ะย่างลงมาจากพุ่นน่ะสูงๆพุ่นน่ะ ยืนแท่งแม่งอยู่หั่นน่ะ โบกมือย่อยๆบอกน้อยจะไปชายแดน จำห่างน้องไกลแฟนพุ่นน่ะโอ้ยมันเลิศสะแมนแตนขวางหูขวางตาโอ้ยว่าแม่น อันโอ้ยสะแมนงามคัก โอ้ยล็อกไหม อันนี้ come down อันนี้ บ่ได้ยินเด้ อันนี้ บ่ได้ยินเสียงคลื่นทะเลว่าสิให้เราว่าเขาอันอิหยังก็มานี่แม่นนี่มาเบิ่งก้อนหิน มาเบิ่งอัน รูปหินเนี่ย งามคัก โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงไปเอิ้นพ่อใหญ่มาก่อนพี่น้อง Sure you not come down? Yeah, come on. Come on, not too hard. Beautiful rock. Amazing. บอกเห็นว่าเรามาเบิ่งน่ะ หินน่ะ มันแบบว่าโอ้งามคัก เพิ่นขาบ่ค่อยดีไง บ่ย่างกะเผกเพกขาเราบ่ค่อยดีไง เฒ่าแล้วเนาะ73แล้วเนาะอ้วนพร้อมบัดนี้ขารับน้ำหนักบ่ได้เด้บัดทีนี้ ขับรถพาเมียมาเที่ยวน่ะออสเตรเลียได้นี่ไกลจากบ้านประมาณโอ้ หลายคักหลายกิโลอยู่บ่ฮู้ว่ากี่กิโล You see rock is beautiful. พุ่นน่ะ งามคัก You see the rock? It's magnificent. อันนี้คือจังแบบว่าแกะสลักเป็นวัดเป็นรูปวัด บ่ แต่ว่ามันเป็นของเองเด้บ่มีคนมาแกะสลักเลยนี่ ก็บ่ฮู้คือกัน อธิบายบ่ถูกอธิบายบ่เป็น ให้แบบว่าภาพบรรยายเอางามบ่งามเบิ่งเอา บ่ งามบ่งามเป็นแบบใดเบิ่งเอาพวกเจ้า มันแบบว่าโอ้มันเลิศสะแมนแตนเลยเด้ เป็นไงอ่ะมันเลิศสะแมนแตนพี่น้องเบิ่งเอา โอ้สะแมนงามคักพี่น้องเอ้ย เบิ่งนะ บอกได้คำเดียวว่างาม ให้ภาพอธิบายเอา โอ้ย นี่แหละทะเล แต่ว่ามันก็สิว่ายน้ำบ่ได้ดอก มันหินมันหลาย เพิ่นคันสิว่ายน้ำได้ก็บ่คุณเห็นบ่ เห็นคนบ่ สองสามคนพุ้น สิว่ายน้ำได้อยู่ โอ้ย บ้าเบิ่งหิน หินแหม เบิ่งเอาได้บัดนี้ ผู้ใดมักซื้อเลขก็ตีเอา เห็นเลขหยังแน่ เห็นเลขหยังแน่พี่น้องตีเอา โอ้ย งามคัก บ่เคยเห็นหินงามคักปานนี้ อธิบายบ่เป็นดอก บรรยายบ่เป็น ด่าเป็นอย่างเดียว เอ้ย พี่น้องเอ้ย ทำไมมันงามคัก เบิ่งเอา อันนี้มันเป็นอัน คันว่ามันมืดแน่ก็บ่เป็นหยังเนาะ เป็นหยังบ่ แสงตะเว็น ตะเว็นส่องพุ้นน่ะ เห็นบ่ตะเว็นน่ะ ตะเว็นส่องมันนี่ มันก็เลยสิมืดแน่จักหน่อย โอ้ ปานคนมาแกะสลักเอาโลดหิน สมาคืองามคักแท้ สะออนหิน เบิ่งสิเบิ่งตัวเลข มีเลขเนี่ย ถืกรางวัลที่ 1 จัก 30 ล้านเนาะพี่น้องเนาะ มีเลขหยังแน่ล่ะ โอ้ย งามอีหลีพี่น้องเอ้ย บอกได้คำเดียวคือมันงาม มันงามก็บอกว่างามอะเนาะพี่น้อง เพิ่นลิงมาถาม แอคชั่น โอ้ย งามพี่น้องเอ้ย เลิศสมันจันทร์ที่เก่า สิให้เบิ่งใกล้ๆ หิน บ่มีผู้ใดมาแกะสลักได้นี่ แบบมันเป็นน้ำอะจ้ะ น้ำมันเซาะ น้ำมันเซาะ น้ำมันไซ มันก็เป็นแบบจังซี่บ่ คือวัดบ่ คือแบบว่าเป็นวัด เป็นแกะสลักงามคัก โอ้ย พี่น้องเอ้ย งามอีหลีอีหลอ งามกระดอกกระแด โอ้ย งามคัก สะออน สะออนพี่น้องเอ้ย โอ้ย ถ้าแบบว่าน้ำทะเล มันเซาะ มันไซ มันกัดกิน มันกัดกร่อน มันก็เลยกลายเป็นแบบว่าแกะสลัก คือจังแบบว่า คือจังรูปพระพุทธรูป รูปพระ รูปอัน วัดเนาะจ้าเนาะ แต่มันงามคัก โอ้ย งามงาม สะออนคักพี่น้องเอ้ย สะออน สะออนอีหลีอีหลอพุ้นน่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ทะเลกะ เบิ่งเอา ทะเลออสเตรเลีย